ฮะ มึงหันถอยอย่างไรเนี่ย ฮะ เสียดายบ่
เสียดาย
ไม่เสียดาย กูได้บอกมึงไงถอยอยู่บ่ ฮะ นี่เขาเข้ามาแล้วเจ้าออกนี่ งับทั้งหลายงับดู
อ่ะสวัสดีครับน้องชาย
ครับ
เสียดายไหม
เสียดายมากครับ
รู้ไหมรู้ราคาว่าเราต่อเท่าไหร่อะไร
ไม่รู้ครับ
ไปพลาดตรงไหนอะไรยังไงครับ
ลูกไฟเนี่ยครับ
ลูกถอยยกสี่อะนะถอยเยอะเกินไปอะนะ อ่ะมีอะไรจะขอโทษแฟนมวยมั้งครับ
ก็ขอโทษด้วยครับ วันนี้ผิดพลาดมากครับ
อ่ะสู้ต่อไปแล้วน้อง นิดนึง ถอยนะ
ถอยเยอะครับ
เหมือน
ไม่ได้บอกให้ถอยครับแค่ออกให้ก้าวออกข้างแล้วก็ออกตีนซ้ายออกตีนซ้ายกับแทงหมัดหนึ่งสองแล้ว
อืม
ตีไปครับ
คุมอยู่แล้วแรกๆอืม
ต่อยง่าย แค่มันติดถอยอะครับ
อืม
ติดถอยแล้วกลายเป็น มวยเขาเดินมันได้ทรงไงครับ
ครับ อืม
ทรงมวยรองอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วยิ่งเขาเดินบี้เดินอัดเดินไปถอยก็เลยเข้าทางเขาเลยนะพี่
เข้าทางครับ
มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับพี่ครับ
ก็ เด็กมันตัดสินใจเองมันครับ
อืม
มันไม่ค่อยฟังครับ
อืม
ครับ
เอาใหม่นะพี่
ครับ ครับผม ครับขอโทษ FC ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
อ่ะสวัสดีครับน้องชายพี่หนึ่งเชิญครับ เป็นไงบ้างไฟนี้
ครับ ก็มอบของขวัญให้ค่ายมวยสิงห์มาวินครับปีนี้ พวกเราทำงานอย่างหนักครับเพื่อเข็มขัดครับ
อันนี้นี่คือแชมป์เส้นแรกไหม
เส้นที่สองครับของค่ายครับ
เส้นที่สองใช่ไหม เป็นไงบ้างเรารู้สึกว่ายกไหนเราเริ่มคุมเกมได้แล้วเอาอยู่แล้ว
ยกสองครับผมเข้าในเราดีกว่าครับผม
แต่ยกสองนี่ยังเป็นรองราคาเป็นรองเยอะอยู่เลยนะตกใจไหมตกใจไหม
ไม่ครับผมไม่กลัวครับ
การฟิตซ้อมการเตรียมตัวนี่คือมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมมีรายการอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าถึงมาแทนกันมาเนี่ยก็มีรายการอยู่แล้ว
ครับผม
อ่ะพูดอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอบคุณ บอสหนึ่งซออีฟครับและทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ทุกคนครับ พี่น้องๆในค่ายด้วยครับที่ วันที่ผมสำเร็จนะครับ
โอเคครับพี่หนึ่งครับเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ครับ จริงๆมันผมชิงแชมป์ช่อง7มา3 ครั้งแล้ว 4 ครั้งครับ
ครับ สี่ครั้งแล้ว
3 ครั้งก่อนหน้านี้ตะเภาแก้ว2 ครั้งไม่ได้
ครับ
เพชรบ้านไร่ครั้งหนึ่งตอน105 100 102 102ครับนี่เป็นครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ดีใจครับแต่จริงๆวันนี้ ผมก็นั้นได้เรื่องของคู่ชกเป็นมวยของพี่โต้งพี่ชายพี่ชายที่รักนะพี่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลย บอกว่าเต็มที่ไปเลยไม่ได้นั้น ก็เด็กเขาตั้งใจครับจริงๆเขามาอยู่ผม6 ปีเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆในค่ายได้เลยครับเป็นรุ่นให้น้องในค่ายได้เลยครับ ก็ถือเป็นความสำเร็จของเขา เขาตั้งใจอะไรก็เนี่ยเป็นผลที่เขาได้รับแล้วครับก็ดีใจครับวันนี้ก็เป็นแชมป์ช่อง7เส้นแรกครับวันนี้
แล้วอนาคตมองน้องเขาเนี่ยจะ
ก็มีเขาติดต่อไปต่อยที่ญี่ปุ่นอยู่ครับเดือนเมษาไปต่อย ที่ญี่ปุ่นครับ เขาให้ไปต่อยกับนักมวยผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่านะเป็นนักมวยขึ้นไปต่อยไทยด้วยครับแต่ต่อยที่ญี่ปุ่นประมาณเดือนเมษาครับ
ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
112เนี่ยครับ ไปเป็นแชมป์ไปด้วยเพราะว่ารู้สึกเขาจะไปชิงแชมป์ที่ญี่ปุ่นนะครับ
เอามาชิงแชมป์ที่นู่นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องทำการบ้านหน่อยเพราะว่า น้ำหนักเนี่ย112 112เนี่ย เราเขาผมไม่แน่ใจเขาชั่งก่อนวันแล้วแต่ว่าที่นู่นนั่งชั่งก่อนวันหนึ่งก็เราต้องไปทำน้ำหนักให้มันเพราะจริงนี่110ทำได้ จริง110ทำได้เพียงแต่ว่ารูปร่างเขาไม่เสียเปรียบแค่นั้นเองครับ
จริงๆน้ำหนักยังน้อยอยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายพี่หนึ่งฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝาก ขอบคุณแฟนมวยที่ฝากติดตามสิงห์มาวินเราทำมวยเรามา ทำจริงครับทำ มาสู้จริงเราไม่ได้มาเพื่อมาผมไม่ได้เล่นนี่ผมไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เล่นสักบาทนึงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เราทำมวยมาให้เป็นคุณภาพว่าที่ข้อสิงห์มาวินมาก็ต้องสู้ครับสู้ไม่ถอยครับก็วันนี้เราทำได้แล้วครับก็ดีใจครับ
ครับพี่หนึ่ง
ครับครับ
เขาวันนี้ทำตามแผนไหม
ครับวันนี้เราก็วางเกมไว้ เดินเบียดแล้วก็เดินเข้าไปล็อกแขนเขาเพราะว่าเขามีศอก
ครับ
มีศอกที่น่ากลัวแล้วก็เราก็ตามเกมมาครับต่อยตามเกมรูปเกมมันเปลี่ยนไงต่อยอย่างนั้นนะครับ
อืม
เพราะเราต้องดูรูปเกมบนเวทีด้วยเพราะบางทีเราวางมามันก็ไม่ได้ตรงตามที่ว่าเราวางไว้
ใช่ใช่
เพราะบางทีเราต้องไปแก้สถานการณ์เพราะหน้าบนเวที
การทำงานของเขาเราเดินเตะเดินขาเดินศอกโดนเยอะแต่นี่เราก็น้องเอาที่วางแผนไว้ตามแผนหมดทุกอย่าง
ครับ ใช่ ครับ
เลยได้รับชัยชนะขึ้นมา
เพราะว่าดู เห็นตอนชกเนี่ยเป็นรองเยอะแต่บังสองไม่ตกใจเลย
ใช่ครับพอ
เพราะว่าเราซ้อมมายังไงฮะเราก็ต่อยอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าออกไปเรื่อยออกไปเรื่อย
เราซ้อมมาดีแล้วก็ตามแผน
ผมดูว่าอาวุธเรามันไม่แพ้
แล้ววันนี้
แต่ว่าเดี๋ยว
หมดยกห้าแล้วมองว่าไงฮะเรามีสิทธิ์ชนะไหมหมดยกห้า
ชนะครับมองมันชนะแล้วครับเพราะผมไม่ได้ถอยไม่ได้เดินเองเพราะมันยกห้ามาเลย ครับผม
ก็
จนถึงวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับผม
มี ลูกไหนจะชื่นชมน้องเขาบ้างครับ
ก็ถ้าน้องรักษาวินัยอย่างดีก็โอเคครับ
ก็วันนี้นะ ครับ
ตั้งไปไกลได้ไกล
ก็เรื่องหัวใจเขามันไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแล้วเราก็แค่เสริมสร้างความมั่นใจให้เขา
ครับ
แล้วให้เขาได้ขึ้นไปต่อยแล้วเขามีความมั่นใจขึ้นเยอะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วมันก็จะทำได้ดี
ครับผม
ครับผม
แล้วบังตกลงกันยังครับใครจะไปญี่ปุ่นเห็นพี่หนึ่งบอกไฟหน้าไปญี่ปุ่น
ไอ้เด็กก็แสนน้องเห็นบอกเด็กก็แสนรู้จักญี่ปุ่น
พี่หนึ่งก็แต่พูดหน่อยที่ไปญี่ปุ่น
พูดญี่ปุ่น
ที่พูด
มากันนี้ก็
ผมอยู่ที่ไม่ใช่มา
ได้รับการติดต่ออะไรยังไงลองพูดหน่อย
อยู่ที่คุยกับตรงนี้อยู่ที่ที่หนึ่งก่อนไปให้แค่ไป
พูดญี่ปุ่นได้
สามเราสามคนไปได้หมดแล้วครับ ครับแต่ญี่ปุ่นมันผมพูดญี่ปุ่นไม่ได้อยู่แล้ว
พูดญี่ปุ่นดิ เลี้ยงญี่ปุ่นเลี้ยงญี่ปุ่นดิ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้
เรื่องไม่ได้
นะครับผมวันนี้ก็ดีใจกับ ในเพชรบ้านไร่ด้วยนะครับวันนี้ที่ได้แชมป์ผมทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุดครับ
เห็นว่าวันนี้จัดท่าถ่ายรูปมาตั้งแต่ก่อน
ครับผม ใช่ครับ
ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ไฟที่ว่า
ขึ้นก่อนเพื่อนเลย
ใช่เหมือนไอ้ทบแก้วครับไปได้ก็ผิดหวังไปตอนนี้ได้เพชรบ้านไร่ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยครับผมขอบคุณครับ
ก็ พวกเราก็ขอขอบคุณทีมงาน ถึงมาวิน
ทุกคน
ดูแล
ครับทุกคน
ที่ดูแลครับผมดูแลเด็กดูแลอะไร เราทำงานเป็นทีมครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะเรียบร้อย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ